ก็สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เอายางมาขายครับผมยางก้อนครับยางถ้วย มาขายครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านเสียวครับตำบลหนองกระปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับร้านรับซื้อยางครับผม มื้อนี้ก็อัปเดตราคายาง ถ้วยนี่ครับ ราคาอยู่ที่23บาท70ตังค์ครับ แต่ว่า ราคาที่สูงครับสูงอยู่ครับผมเพราะว่ายางมันออกหน่อยแล้ว ยางมัน บ่ค่อยหลายครับมื้อนี้ราคาเลยสูง นะครับ ยางถ้วย อยู่ที่23บาท70ตังค์ สูงขึ้นทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์ละ สัปดาห์ละ1บาท สูงขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ยิ่งหน่อยราคายิ่งสูงครับ อันนี้เป็นยางสดเลยครับผม ยางบ่ได้พัก น้ำนะครับคือแบบว่ากรีดแล้วก็แกะมาขายเลยครับยางสดๆครับราคา มื้อนี้เพิ่นเอามารถพ่วง18ล้อหนึ่ง ครับ ประมาณหนึ่งเอามาหนึ่งพ่วง ยางนิดหน่อย อันนี้ยางผมครับผมมื้อนี้ได้มา8ถุง8ถุงครับมื้อนี้8ถุง มื้อนี้จักสิได้เท่าไหร่แต่ว่าราคาน่าจะสูงอยู่ครับผม น่าจะได้ หลายบาทอยู่เพราะว่าราคามันสูง ครับ ผลงานเพิ่นกำลังเอาขึ้นครับอย่างไม่น้อยครับมื้อนี้บ่ต้องรอนานผมก็เพิ่งมาถึง เก็บสายแน่อยู่นึกว่าสายแล้วแท้ๆมานี่พอดีครับ
จ้า จมให้อันบักที่เราเจ้าค่ะละ อันนั้นสิจกอย่างมือใดมันก็
บรรยากาศคนบ่ค่อยหลายครับผมมัน บ่ค่อย มีไผมาขายยางครับยางมันออกหน่อยเขาก็2อาทิตย์ขายครั้งหนึ่งครับ แต่นี่ก็เพื่อนครับอาทิตย์นี้ก็ เอา2อาทิตย์ขายครั้งหนึ่งครับเพราะว่ายางมัน ใบร่วงหมดแล้วกำลังที่ออกใบอ่อนครับเนี่ยแบบนี้ครับใบอ่อน กำลังพัก สิพักหน้ายางแล้วครับผม พักหน้ายางให้มันออกใบดีๆก่อนค่อยกรีดต่อครับ นะครับ สิ้นเดือนนี่แหละก็พักแล้ว บรรยากาศที่ลานยางบ้านเสียว
ไปนั่นน่ะ อย่าสู้ว่า
ถือว่าราคาสูงครับ ราคาสูงขึ้น ครับ
มันไปกินน้ำขึ้นปลาโก้ขึ้นเอาไว้นะ
บรรยากาศ สวนยาง ลานยางที่บ้านเสียว คลิปนี้สั้นๆครับผมเอามาฝากอัปเดตราคายาง วันพุธที่ 26 ครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ